แจ้ง FC จักหน่อย
แจ้ง FC ค่ะคิดฮอดน้องแนน
น้องแนนเพิ่นจะปล่อยงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปี68งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปี 68เพราะว่าเพิ่นจะออกฮันนีมูนติ <laughs>
จ้ะ <laughs> ฮันนีมูน
เพิ่นสิไปฮันนีมูน
ฮันนีมูนยาว
ฮันนีมูน
ไปยาวไปหลายเดือน
ค่ะ ซื้อบ่เซาเดี๋ยวมันก็ถืกเองพี่น้อง ซื้อบ่เซาเดี๋ยวสักวันก็จะเป็นของเราเอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
น้องแนนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาตามอีกรอบนึงเนาะ
มาตามชุดสองตัวล่าง
สองตัวล่าง
อย่างเดียว นะครับผม
ค่ะ
ก่อนที่ขึ้นเครื่องบิน ไปหาเที่ยวเล่นแล้ว
ค่ะ ปิดตัวเลข ปิดตัวเลขสองตัวล่างน้ำค่ะของปี68
ปิดตัวเลขเลยปี 68
ปิดตัวเลขและปี68ออกแค่งวดนี่16เมษายน
บ่ปล่อยอีกแล้วในปี68นี่
68ฟังมา68ได้คือสิให้แบบ เว้าแบบว่ามันจะบอกว่า68 67 68
ใบเลขบ่
อ๋อ
ไม่เลข
จัก
ฮะ
ไม่เลข67 68เลย
แจ้ง FC จักหน่อย
แจ้ง FC ค่ะคิดฮอดน้องแนน
น้องแนนเพิ่นจะปล่อยงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปี 68เพราะว่าเพิ่นจะออก
จ้ะ
ฮันนีมูนติ <laughs>
ฮันนีมูน
ฮันนีมูน
เพิ่นสิไปฮันนีมูน
ฮันนีมูนยาว
ฮันนีมูน
ไปยาวไปหลายเดือน
ค่ะ
ถ้าเลขงวดนี้เขาได้บาทเนี่ยฮะพี่น้องให้ตามเฮ็ดจังไดเนาะบาทนี่เอา
ค่ะทั้งเฟซค่ะ
อ๋อติด
ทักแชททั้งเฟซเนาะ
ทางแชท
ทั้งเฟซทั้งไลน์เอาเนาะ
ทางเฟซทางไลน์เอาส่วนตัวเนาะ
จ้า
ครับ
จ้าส่วนตัวค่ะ
เฟซชื่อว่าจังไดบอก FC นะ
ดนภาบุญประเสริฐค่ะ
เฟซบุ๊กด
ดนภาบุญประเสริฐค่ะ
นภา บุญประเสริฐนะครับพี่น้อง search เข้าไปหาได้นะครับเพราะว่าน้องแนนบอกว่างวดนี้สุดท้ายแล้ว
งวดสุดท้ายของปี 68ก็คือให้งวดแค่ว่า
ปี 68 ถูกไม่ถูกก็จะหยุด
16เมษายนจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่ค่ะคือสุดสิ้นแค่งวดวันที่16เมษายนกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ช่วงของปีมกราปี69
แจ้งชัดเจนแล้วเด้อพี่น้อง
จ้ะ
โอ้ไก่คักไก่เนี่ยเถอะเนาะพี่น้อง
ไกลคักถึงว่า
เฮาสิว่าใจขาดก่อนนะติ
ว่าน้ำหาใส่ละเฮาบัด
นำ
มันจำเป็นล่ะ
จำไว้ละ
จำเป็นก่อนเนาะ
บ่
กระทบทั้งไลฟ์หากันก็ได้ค่ะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยว
ถ้าว่ามันเข้างวดนี้ก็สิให้ทั้งไลฟ์ก็ได้ค่ะ
อ๋อเอา
ส่งตัวเลขมาทางไลน์กันก่อนเนาะ
ส่งทั้งไลฟ์ก็ได้
เนาะ
หรือว่าจะโทร
เอา
ส่งตัวเลขทั้งไลฟ์จ้ะ
เอาเนาะ
แม่นเอา
ว่าจะโทร
จังซั่นก็ได้ เพราะว่า เพิ่นจะไปฮันนีมูนไปพักผ่อน
ฮันนีมูน
พักผ่อนแม่นน้องแนนอยากพักผ่อน
ไปเที่ยว อ่ะ
เพิ่นก็มีเวลาพักผ่อนอยู่เหรอฮะ
สำหรับ
ค่ะ
เนี่ยเฮาคือบ่ได้พัก
มันต้องมีเวลาให้ตัวเอง
เออ
จ้ะ
โอ้เอาบ่เป็นหยังก็ มื้อนี้ก็มาตาม2ตัวล่างอย่างเดียว นะครับ2ตัวล่างตัววิ่ง แล้วก็
ฝันว่าน้องเนี่ย ฮะฝันดีบ่ก่อนจะไป
ฝันดีค่ะ
ฮัน
ฮะ
ฝัน
นีมูน
มันก็สิฝันแต่คล้ายๆแบบ
อืม
เรื่องราวหวนกลับคืนมาอีกอะ
อืม
หวนกับเรื่องราวที่ว่ามัน ตะโดนแล้วอะตะโดนแล้วอะมันก็สิหวนกลับมาอีกอะ
ฝันเห็นแต่เรื่องเก่าๆ
แม่นเลขตัวเก่าๆหวนกลับมาอีกจั่งซี้นะก็เลยนี่แหละเลยขี้คร้าน
อืม อ่ะ
ถ้า เอาต้องเอาเลขเก่าๆของปีที่แล้วอะย้อนกลับออกมาออก ตัวเก่าอีกไหมคะ
เอาน้องแนน
จากตั้ง32เคยออกแล้วเลขมันเคยเหลือออกตัวเก่าก็สิมี21
อืม น้องแนนคำนวณไว้แล้วแม่นบ่ของไอ้สองตัวล่างนี่เอาเดี๋ยว
จั่งซี้นะคะ แม่นค่ะ สองตัวล่างอะคำนวณคัดไว้แล้วค่ะ
ให้น้องแนนบอกมาเทียละอันเดี๋ยวสิถามเทียละอันสิ
สองตัวล่างวันนี้ล่างอย่างเดียว
ได้เขียนไปพร้อม
ล่างอย่างเดียวเลยค่ะ
เออ ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับบน
ไม่เกี่ยวกับบนค่ะ
อืม
ทิ้งทวนก่อนขึ้นเครื่องบิน
<laughs>
<laughs> อ้าวพี่น้อง
เก็บออกมาบ่ทันเด้นี่
เกี่ยวมาว่า
พี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิบิน
แม่เขาสิขึ้นเครื่อง
มื้ออื่นนี่
แมน
จะขึ้นเครื่อง
เออขึ้นเครื่องมื้ออื่น
คนพี่น้องก็คือสิคิดฮอดเนาะอยาก
เออ
จ้ะ
ได้ยินเสียงน้องแนนอยู่เด้
เอา
FC ก็หลายอยู่เด้ FC น้องแนนน่ะ
FC แม่นตามตลอดค่ะ
FC เพิ่นก็
ผู้ตามก็ตามตลอดคือเก่า
ถ้าตามกับทั้ง Facebook เนาะ ดลนภาบุญประเสริฐเด้อพี่น้อง
ค่ะเน้นน้องแนนบอกงวดที่แล้วว่ามันเป็นเรื่องราวเก่ามันก็ออกตัวเก่าอีหลี
อืม เอา
จ้ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะไปแล้ว ล่างอย่างเดียวงวดวันที่ 16เมษายน 2568นี่
ล่างอย่างเดียว ไม่มีบนไม่มีบนนะคะมีแต่ข้างล่างเน้นๆล่างค่ะ
คลิปนี้ล่างอย่างเดียว
เค็งๆเลยค่ะ
ให้หลายตัวบ่งวดนี้ข้างล่างนี่
ข้างล่างมันก็สิมีแค่สามหาง
อืม
ให้แค่นั้น
จ้ะมันสิมีติดตัวเก่านำตัวเก่าๆที่มันเคยออกแล้วมันสิหวนกลับ
เอาตัวใดก็แล้วแต่
ออก ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งค่ะ
ที่คำนวณได้เนาะ เดี๋ยว ให้น้องแนนบอกมาทีละอย่างสิได้เขียนพี่น้อง FC เขียนไปพร้อมๆกันก็ได้
ค่ะมันจะมี
เพราะว่า
วิ่ง
ถ้ารอโดนเราสิว่าบ่ได้เบิ่งตัวเลขง่ายก็ฟังไปพร้อมเขียนไปพร้อม
ตัววิ่งมันจะติด
อ่ะวิ่งมีตัวใดแน่ครับ
ติด3กับ2
หืม
3กับ2อีก3กับ2มันก็สิมีเด่น38 39กับ21
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่าๆเขียนบ่ทัน
ค่ะ
เอาเลขวิ่งก่อนเลขวิ่งนี่วิ่งล่างนี่มีตัวใดแน่
วิ่งล่างมันมีเด่นๆก่อนเลยคือ3ตัวรองก็คือตัว2เลข2
เอาวงกลม3เนาะ
เน้นที่3 เนาะ
ค่ะเน้นที่3ไปก่อนแต่ตัวที่ติด2เนี่ยมันสิเป็นตัวเก่าคือ21เพราะว่าเลขเก่าๆมันออกมาแล้ว32
เน้นที่ 3 อืม
32ก็ติดอยู่ที่21 38กับ39นี่ตัวกัน
เดี๋ยวที่นี่จับคู่
ตัวที่มันจับคู่
ตัววิ่งนี่3กับ2เนาะเน้นไปที่3จับคู่นี่มีตัวใดแน่ปะเนี่ยน้องแนน
ค่ะ จับคู่มีอยู่38กับ39ค่ะ21
อืม มีแค่นี้
ค่ะมีแค่นี้ค่ะ
สามหางพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อ
สามหาง
วิ่งมี3กับ2จับคู่นี่มี3 38แล้วก็39แล้วก็21ตัวเน้นๆจับคู่นี่น้องแนน
ให้เด่น38ก่อนเลยค่ะ
เด่น38
ค่ะ38ก่อน ตัวรองก็คือ39ตัวกันเลขเก้าที่มันเคยออกก็คือ
ตีกรอบได้นี่
เอา
221
สรุปว่าเน้นที่สุดคือ 38
คือ 38ก่อนเลยค่ะ
38ที่เขียนบ่คือหมู่หรอกก็สั่นตีกรอบเอา
สามมันยังบ่หนีไปใส่ตัวนี้
3ก็สิเหลืออยู่อาจจะเป็น3หยังก็ไป จับใส่กันเบิ่งตอนโรงเรียนว่ามัน38 39
เอาสรุปแล้วน้ำหนักคือสิซ้ำๆกันแหละ
จะซ้ำกันไหมคะแม่นค่ะสามหาง
สามหางหนึ่งดอกนะ สามหางหนึ่งดอกพี่น้องก็ไปกลับเอา อันนี้ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบน
ค่ะ
ได้เวลาโชว์แล้ววะ เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าบ่ได้เบิ่งตัวเลขไงเขียนแล้วถ้าโดนแล้วล่ะถ้าผู้ใดเขียนไปพร้อมกันมั่งหั่นก็
มีแต่เว้าหลายว่าติเว้าโดนแท้ปานใดสิโชว์ตัวเลข
เนี่ย
เขียนตัวเลขอยู่เด้อพี่น้องเขียนแล้วถ้าผู้ใดเขียนไปพร้อมกันมั่งหั่นก็ได้แล้วล่ะตัวเลขบ่มีหลายตัวถ้าผู้ใดรอเบิ่งก็ อาจจะช้าจักหน่อยนี่ครับได้แล้วคือเก่า
นี่ค่ะ สวยบ่สวยของน้องแนนก็บ่รู้
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่า นี่คัดออกมาให้พี่น้องเบิ่ง
เอา
มักบ่
ทิ้งทวน ก่อนบิน
ค่ะ
ไปเที่ยวประเทศใดแน่ล่ะ
น้องแนนก็บอกบ่ได้ว่าไปเรื่อยๆ
เด้
ตามเวลาว่าง และโอกาส
บ่ไป เพื่อนบ้านคือเพื่อนบ่เนี่ยอันไหนเนี่ย
เพื่อนบ้านแม่เพื่อนบ้านก็บ่แน่คือกันนะคะ
<laughs>
วันนี้ก็น่าจะเสี่ยงทายได้อยู่นะเนี่ย
ผู้ใดอยากเอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็เอาไปได้เนาะ
นี่ เนี่ย 38เนี่ยสวย
ก่อนที่จะกลับมาไทยก็ได้
38นี่ แม่นค่ะไป เพื่อนบ้านก่อนก็ได้ตัวนี้เด่นๆเลย
เพราะว่าน้องแนนก็กำลังสิไปเพื่อนบ้านมื้ออื
แม่จะไปเพื่อนบ้าน่อีกเด้อ
นบินแล้วดีนะเนี่ยเฮามาทันนี่
ได้เพื่อนบ้านพอดี
ได้ อ๋อ โอเคครับพี่น้องตัวเลขอะ มีซ้ำนั่นให้เบิ่งโดนแล้ว <laughs> แคบได้ก็แคบไปเบิ่ง
เบิ่งโดนก็บ่ได้เด้
เบิ่งโดนบ่ได้มันสิผิดกฎเขาอีก นะสำหรับของน้องแนนนะครับงวดวันที่
สองตัวล่างกับมีซ้ำนี้นะคะเนาะ
16 มีซ้ำนี่นะครับ
ของปี68น้องแนนปิดตัวเลขของน้องแนนแล้วค่ะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่ะพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ย หยุดไปอีกหลายเดือนนี่เนาะ
หลายเดือนแล้วค่ะจน
หยุดไปอีกหลายเดือน
หลายเดือนเลย
พุ่นละเดือนมกราค่อยพ้อกันใหม่อีก
ครับ ก็ หยุดหลายเดือนอยู่แต่ว่าบางที่บางครั้งก็สิได้ โทรเอา
อาจจะได้โทร
ได้
ก็ได้เนาะ
กันก็ได้ค่ะ
ครับ
โทรหาน้องแนนเอา
อาจจะโทรทางไลน์ก็ได้ค่ะโทรสดเอาก็ได้ค่ะ
โทรทางไลน์เนาะ
ผู้ใด
ครับ
ติดต่อน้องแนนได้โดยตรงก็ติดต่อเองเลยก็ได้ถ้าติดต่อบ่ได้แอดก็อาจจะโทรหาน้องแนนให้เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางก็
ค่ะแม่นค่ะ
บ่แม่นว่าเพิ่นสิหยุดปล่อยไปเลยแต่ว่า
อาจจะได้ออกให้อยู่อาจจะบ่ได้ต่อเนื่องหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกันค่ะ
เฮาอาจจะบ่ได้ถ่ายทำ โดยตรง ครับ
โอเคครับผม
ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องแนนครับผม
ครับโอเค นะครับผมขอบคุณน้องแนนมากๆคร
ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ับ ครับผม
บ๊ายบายปี 68นะคะ